บางครั้งเราค้นหาความหมายของชีวิตจากสิ่งที่ไกลออกไป แต่ลืมไปว่าศิลปะกำลังรอเราอยู่ตรงหน้า เพราะเราเชื่อว่าศิลปะไม่ใช่เพียงแค่การวาดภาพระบายสี แต่คือกระบวนการเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ เป็นการสื่อสารสิ่งที่อยู่ลึกจากข้างใน เป็นการเชื่อมโยงธรรมชาติกับเสียงของหัวใจ และความเป็นตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนิเวศเกษตรศิลป์ ซึ่งเป็นกิจกรรม More than Art บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
More than Art ไม่ใช่แค่ค่ายศิลปะ แต่คือพื้นที่เล็ก ๆ ที่เด็ก ๆ ได้เรียนรู้ที่จะฟังเสียงหัวใจของตนเอง ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน เด็ก ๆ ของเราต่างเติบโตท่ามกลางเสียงรบกวนของเทคโนโลยี การเรียนแบบแข่งขัน และความคาดหวังที่ถาโถม ค่ายศิลปะจึงเปรียบเสมือนพื้นที่เล็ก ๆ ที่เชื้อเชิญให้พวกเขาได้หายใจลึก ๆ อีกครั้ง ได้ฟังเสียงของตนเอง และได้พบเจอกับความรู้สึกที่บางครั้งกลับหายไปในชีวิตประจำวัน
อยากให้เล่าให้ฟังว่าทำไมถึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาคะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งด้วยวัตถุประสงค์ก็คือเราอยากจะให้เด็กๆเยาวชนคนสุรินทร์หรือว่านักเรียนในสังกัดของเราเนี่ยได้มีความรัก เกิดความภูมิใจสำนึกรักในท้องถิ่นแล้วก็มีวิถีชีวิตได้มาสัมผัสซึมซับกับวิถีชีวิตที่เป็นชีวิตของของคนเราอย่างแท้จริงอีกอันหนึ่งก็คืออยากให้เด็กๆได้มีโลกที่เปิดกว้างนะเราอยากจะให้นักเรียนได้ออกมาพบเจอแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำนะตามความสมัครใจตามความชอบในด้านศิลปะดนตรีหรือนาฏศิลป์นะเพื่อที่จะได้นำเอาทักษะเหล่านี้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักต่อเป็นอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
แล้ววันนี้มีใครมาเข้าร่วมบ้างคะ
วันนี้นะเราได้มองแล้วก็เล็งเห็นพื้นที่ชุมชนนะคะของสวนนิเวศเกษตรศิลป์ที่บ้านโชคใต้นะคะตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะคะเราก็ได้เชิญชวนมีทั้งคุณครูและนักเรียนที่อยู่ในเครือข่ายแล้วก็ต่างเครือข่ายให้ความสำคัญแล้วก็สนใจมาร่วมกิจกรรมกับเราก็เป็นนักเรียนแบบคละชั้นเราไม่จำกัดว่าจะเป็นป หนึ่ง สอง สามหรือใดๆให้มาตามความสมัครใจและตามความชอบค่ะก็จะเป็นนักเรียนในอำเภอลำดวนของเราทั้งสิบเก้าแห่งค่ะ
เพราะศิลปะไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมือ แต่คือการมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆรอบตัว และมองเห็นตัวเองอย่างที่เป็น
แล้ววันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
นะคะในภาคเช้าจะเป็นการหลอมรวมนะหลอมรวมใจเป็นการละลายพฤติกรรมนะคะจากที่ต่างถิ่นมาร่วมกันมาทำกิจกรรมด้วยกันเด็กก็ได้ทำกิจกรรมนะคะอย่างหลากหลายวาดภาพโดยไม่ยกปากกาไม่ยกดินสอเนาะหรือว่าการกลิ้งสีการเริ่มต้นให้เด็กได้เรียนรู้กับงานศิลปะพอมาช่วงบ่ายเราก็จะมีฐานการเรียนรู้แยกเป็นสามฐานด้วยกันนะคะในเรื่องของศิลปะนะก็จะเป็นมุมใต้ถุนบ้านเป็นลานบ้านแบบธรรมชาตินะคะเด็กๆก็ได้นำเอาวัสดุธรรมชาติที่มีนำมาเป็นวัตถุดิบในการที่จะเอามาทำกิจกรรมทุบสีลงไปบนผืนผ้าในกระเป๋าถัดไปก็จะเป็นเรื่องของดนตรีนะเด็กก็จะได้ ซาบซึ้งในในคุณค่าของดนตรีได้รู้ว่าเสียงนะที่เกิดมันมีลักษณะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราสัมผัสกับตรงนี้แล้วเนี่ย ทำให้เรามีสมาธินะในในการทำกิจกรรมใดๆก็ตามเพิ่มมากขึ้น ไปอีกฐานหนึ่งก็คือฐานของนาฏศิลป์ทางนี้เราก็ได้เติมในเรื่องของความเป็นถิ่นสุรินทร์นะคะเอาท่ารำไปประยุกต์ประดิษฐ์ใช้กับเพลงนะคะเช่นเพลงกันตรึมหรือใดๆที่เป็นของพื้นถิ่นสุรินทร์เรา
More than Art ไม่ได้สอนให้เด็กวาดภาพสวย แต่สอนให้พวกเขาวาดชีวิตให้มีความหมาย กิจกรรมหลายกิจกรรมในค่ายนี้ไม่ได้สอนให้เด็กๆวาดภาพเก่งขึ้น แต่สอนให้พวกเขาฟังตัวเองให้มากขึ้น ไม่ว่าจะผ่านการเล่นสี ทุบสี หรือเสียงต่างๆในธรรมชาติด้วยตัวของเขาเอง เด็กบางคนเคยเงียบ กลับเปล่งเสียงผ่านภาพวาดชิ้นงานศิลปะ เด็กบางคนที่เคยไม่มั่นใจ กลับกล้ายิ้มเมื่อเห็นเพื่อนชื่นชมผลงานของตนเอง
แล้ววันนี้ได้จากกิจกรรมในวันนี้คะ
สำหรับคุณครูนะคะ คุณครูเป็นครูภาษาอังกฤษนะคะ การได้มาร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับวิชาศิลปะเนี่ยเป็นอะไรที่ น่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากๆเลยนะคะ คือเป็นความรู้แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับคลาสภาษาอังกฤษในโรงเรียนของครูได้ด้วยค่ะ
รู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมในวันนี้บ้างคะ
ประทับใจนะคะ เพราะว่า มันแปลกใหม่ด้วยแล้วเห็นนักเรียนมีความสุขมีรอยยิ้มเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
เอ่อเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะค่ะ ก็คือมีศิลปะในการลงมือทำเอง แล้วก็มีนาฏศิลป์ แล้วก็มีดนตรีค่ะ
คิดว่าเด็กๆหรือว่าเพื่อนๆได้ได้รับข้อมูลอะไรบ้างคะในวันนี้
ได้ข้อมูลทั้งดนตรีศิลปะ การลงมือทำเองใช่ไหมคะ แล้วก็มีเอ่อได้ประสบการณ์ใหม่ ได้เพื่อนใหม่ แล้วก็ได้ลงมือทำกิจกรรมที่มีความรู้มากมายค่ะ
รู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมในวันนี้บ้างคะ
รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
เด็กๆยังไม่อาจเข้าใจคำว่าศิลปะทั้งหมด แต่เขารู้สึกได้ว่าศิลปะทำให้ใจอุ่น เห็นโลกสวยขึ้น และเห็นคุณค่าของตนเองมากขึ้น
อยากให้มีมากๆเลยค่ะ เพราะว่า เป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่เด็กๆได้ออกมาพบปะเพื่อนฝูงด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ๆเขาได้มีความ ได้ปฏิสัมพันธ์กัน แล้วก็ได้แสดงออกนะคะ เป็นทักษะทางสังคมได้ด้วยนะคะ
ศิลปะนะคะเกิดขึ้นได้กับทุกที่ทุกเวลานะคะอยากให้พวกเราได้ซาบซึ้งและเห็นคุณค่าอยากให้นักเรียนได้มีโอกาสลงไปสัมผัสกับพื้นที่ที่ทำให้เขาได้มีความคิดอย่างสร้างสรรค์ได้แสดงออกคิดนอกกรอบไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ทุกอย่างที่เขาทำเขาย่อมมีเป้าหมายนะคะ
More than Art ค่ายเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความสุข เพราะศิลปะไม่ใช่แค่สิ่งที่เราทำ แต่มันคือสิ่งที่เรารู้สึกด้วยหัวใจ
เมื่อใดก็ตามที่เราเอาใจของเราไปลงที่ใจเขาเหมือนกับห้องเรียนตามใจที่คุณครูแอดหรือว่าทีมงานของเราทั้งหมดในวันนี้ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นเชื่อมั่นนะคะว่านักเรียนหรือลูกๆผู้ปกครองที่อาจจะไม่ได้อยู่ดูแลลูกหลาน ก็จะหมดความกังวลตรงนี้นะคะเด็กๆก็จะมีทางเดินที่สดใสนะไม่ไปตกอยู่ในอบายมุขหรือกลลวงใดๆซึ่งทุกวันนี้มันค่อนข้างจะอยู่รอบตัวเราเพราะนั้นเราทุกคนนะคะมีบทบาทและก็มีความสำคัญในการที่จะดูแลช่วยเหลือเพื่อให้ผู้เรียนหรือให้เด็กของเราเนี่ยได้มีทักษะนะคะในการที่จะดำรงตนดำรงชีพดำรงชีวิตนะคะได้ด้วยตัวเขาเองมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์สามารถที่จะทำให้บริบทหรือคนรอบข้างที่อยู่กับเรามีความสุขได้นั่นคือการสร้างห้องเรียนแห่งความสุขให้กับลูกๆนักเรียนทุกคนค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรม More than Art ซึ่งเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมาก คลิปหน้าจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงบ้าง รอติดตามได้เลยค่ะ